สวัสดีพี่น้องปอปายทุกคนนะครับพอกับโควิดสะอาดในช่วงบ่ายเมื่อวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่างบ้านเฮาก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของฤดูหนาวแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 เป็นต้นไปนะครับบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับบ้านเฮาก็จะเข้าสู่ ฤดูหนาวประมาณเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ แล้ววันนี้บ้านเฮาก็ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าได้อยู่นะครับเนื่องจากยังมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาในช่วงนี้อยู่นะครับและบ้านเฮาก็จะมีลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากทะเลจีนใต้มาที่บ้านเฮาบ้านเฮาก็ยังมีโอกาสเกิดฝนได้อยู่ประมาณ 40% ของพื้นที่ในมื้อนี้นะครับภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีเมฆเป็นส่วนหลายนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรง ลมกระโชกแห้งนะครับได้บางมองบางบอนนะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 26-31 องศาเซลเซียสต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสนะครับลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในมื้อนี้บ้านเฮาก็จะมีอากาศเย็นกับมีโอกาสเกิดลมแห้งในบางพื้นที่ครับลมก็เป็นลม ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วถึง10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแห้งก็มีได้บางบอนนะครับฝนก็มีโอกาสเกิดได้ 20-30% ของพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 19-22 นะครับสูงสุดนะครับ 27-31 องศาเซลเซียสนะครับในเมื่อวันที่ 26 เป็นต้นไปนะครับบ้านเฮาก็จะมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮามีกำลังอ่อนลงนะครับบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นตามนะครับและในช่วงดังกล่าวก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันเกิดขึ้นนะครับในเมื่อวันที่ 26 ถึง 3 มีนานะครับบ้านเฮาก็จะมีอากาศเย็น แล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอากาศร้อนก็มีในตอนกลางวันนะครับลมเป็นลมตะวัน ออกนะครับความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนฝนนะครับก็จะมีเกิดได้ตลอดช่วงประมาณ 10-20% ของพื้นที่ส่วนหลายก็เกิดทางตะวันตกของภาคนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับ 18-24 องศาเซลเซียสต่ำสุด 31-38 องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเราก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของฤดู หนาวแล้วนะครับบ้านเฮาก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนประมาณเมื่อวันที่ 27 นะครับปีนี้อุณหภูมิบ้านเฮาก็จะคาดว่าจะต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับจะได้พ่อแม่พี่น้องก็ช่วงนี้ก็เตรียมตัวไว้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยก็ไลค์ก็แชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อพี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกเมื่อสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน